วันนี้เจ๊จะพาเพื่อนๆมาดูอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ ลงทุนเพียงครั้งเดียว แต่เราสามารถเก็บผลผลิตขายได้ตลอดไป นั่นก็คืออาชีพการปลูกพลูขาย ทางร้านเราจะปลูกทั้งพลูเขียวและพลูเหลือง ลูกค้าที่นิยมมากที่สุดก็จะเป็นพลูเหลือง เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะใช้พลูเหลือง เวลากินหมากเขาจะใช้พลูเหลือง แต่พลูเขียวก็จะใช้เหมือนกัน แต่จะใช้ในวันพระ เพราะว่าเขาจะสั่งไปแล้วเขาจะไปทำใส่กรวย ม้วนๆใส่กรวยขาย หรือนำไปประกอบพิธี งานบุญต่างๆ งานบวชต่างๆ เขาจะใช้พลูเขียว ลักษณะของพลูเขียวและพลูเหลืองจะต่างกันตรงที่สี พลูเขียวจะมีสีเขียวเข้ม ส่วนพลูเหลืองก็จะมีสีเหลืองแล้วก็ออกสีนวลๆ แตกต่างกันเลย เมื่อเรานำมาเทียบกัน เวลาการตัดเขาจะไม่ใช้มือดึง แต่เขาจะใช้กรรไกรตัด เพราะว่ามันจะทำให้ไม่บอบช้ำ เวลาเรานับเขาจะนับเรียงเรียงไว้ ยี่สิบห้า ใบ เพื่อที่จะง่ายในการนำมาใส่ในถุง ไม่ต้องล้าง ลูกค้าบอกว่าถ้าล้างมันจะทำให้พลูเน่าแล้วก็เปื่อยใบเขาจะเปื่อย เราจะเก็บได้ไม่นาน อย่าให้โดนน้ำ ลูกค้าบางคนก่อนจะนำไปใช้เขาจะเช็ดเอาเพื่อนๆ ส่วนที่เหลือเขาจะห่อกระดาษ แล้วเขาจะใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นาน เพื่อนๆ นี่ก็คือการเก็บรักษาพลู ในสวนของเราไม่ได้มีเพียงแค่พลูอย่างเดียว เราก็จะปลูกพืชอย่างอื่นไปด้วย เช่นกล้วย เราจะมีกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ ถึงจะมีไม่กี่ต้น แต่เราก็สามารถนำมาขายได้เงินเหมือนกัน ลอยกระทงเราก็ไปนำวัตถุดิบจากในสวนของเรามา ไม่ว่าจะเป็นใบตองหรือว่าต้นกล้วย เราก็มีในสวนของเรา เสร็จแล้วก็นำมาวางขายที่หน้าร้านเลย เพราะว่าอาชีพของเราเป็นอาชีพแม่ค้าอยู่แล้ว เรามีหน้าร้านอยู่แล้ว วางขายเป็นชั้นๆ อันนี้คือกล้วยน้ำว้า ส่วนอันนี้คือกล้วยไข่ หวีที่สวยๆหน่อย แล้วก็ราคาก็อาจจะแพงขึ้นนิดนึง ราคาก็จะลดหลั่นลงมาตามความสวยของกล้วย อันนี้สวยงามเพื่อนๆ ถ้าช้ากว่านี้อาจจะแก่เกินไป แล้วก็จะแตกเพื่อนๆ เราก็เลยตัดออกมาเลยได้สองเครือนำมาวางขายที่หน้าร้าน ส่วนกล้วยน้ำว้า เขาก็จะมีลูกค้ามาซื้อไป ยิ่งใกล้ๆวันพระเขาจะซื้อไปไหว้ เขาจะเลือกหวีที่สวยๆ หรือไม่ก็เขาจะซื้อไปทำกล้วยฉาบ หรือว่าทำกล้วยทอดขาย